ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรมันท้องเสียเก้าวัน
ค่ะ
แล้วก็อาเจียนด้วยเก้าวันอ่ะเก้าวันละเก้าครั้งสิบครั้ง
เป็นมานานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นนาน
เป็นกี่ปีแล้วคะพี่ด่าน
เป็นสองสามเดือน
สองสามเดือนใช่ไหมคะเป็นถ่ายตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอมาทำกับด็อกเตอร์ครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
หายเลย
หายเลยใช่ไหมคะแล้วไปพบด็อกเตอร์ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ดีขึ้นเลยหายเลยทำงานได้เลยค่ะ
ทำงานได้หายปวดท้องหายท้องท้องเสีย
หายเลยปิดทิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะมีประสบการณ์ของพี่เขามารอบสองก็เลยให้พี่เขาเล่า
ก็เลยพาน้องมาด้วยวันนี้เพราะว่าหายจริง แบบว่า ถึงด็อกเตอร์เขาจะเร็วมากเลยนะเราก็อุ้ยทำไมเร็วอย่างนี้
ทำเร็วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ยังเซอยู่เลยด็อกเตอร์บอกกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แต่มันโล่งแต่เซนะแบบมันเหมือนกับเอาเอาหินร้อนๆออก
ออกจากตัวใช่ไหมคะ
ตัวน่ะใช่ค่ะกลับไปถึงบ้านแค่เดินออกไปจากหมู่บ้านมันคนใหม่เลยอะเรามีแรงขึ้น
มีแรงขึ้นแล้วก็
ใช่ค่ะก็ทำงานได้ ตอนที่จะมานี่เราเราคิดแต่ว่าเอ๊ะเราจะเสียชีวิตวันไหน
อ๋อตอนแรกเขาถ่ายตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ่าย
ยาก็ไม่หาย
ทานอะไรเข้าไปก็ถ่าย
ค่ะขอบคุณนะคะได้บุญค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ